พาท่านผู้ชมมาเลาะตลาดนะครับ ตลาดริมฝั่งโขงเรานี่แหละนะครับ ท่านผู้ชมโอ้ ก่อนงานนะครับ ก่อนงาน วันสถาปนาก็คนแน่นนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตลาดริมโขง ข้างบนก็ มุงหลังคากันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เต็นท์งาน แข่ง งาน วันสถาปนานะครับ งานวันสถาปนาวันกาชาดจังหวัดบึงกาฬนี่แหละนะครับ ท่านผู้ชมครับ งานกาชาดเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแต่นี้เลยนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ มาจับจองกันเรียบร้อยแล้วครับ โอ้จะขายวันวันนี้จนถึงโน่นแหละนะครับ ท่านผู้ชมขายจนถึงวันที่สามสิบนั่นเลย โอ้ อ่าอะไรต่อมีอะไรก็เริ่มมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ งาน วันสถาปนาจังหวัดบึงกาฬหรืองานกาชาดจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ท่านผู้ชม ข้างบนมุงเต็นท์หลังคาใหญ่เลยครับ ฝนมาฟ้ามาไม่ต้องกลัว แต่กลัวอย่างเดียวนะครับ ลมถ้าลมแรงๆมาเนี่ยโอ้ถ้า หลังคาเปิดเนี่ยว่าไงก็ยุ่งเลยนะครับ แต่ก็คงไม่เป็นไรเพราะเขามีตัว ดึงตัวฉุดเอาไว้ก็คือถังน้ำขนาดใหญ่นะครับ ท่านผู้ชม เอามาฉุดเสาเอาไว้นะครับ ลมมาแรงขนาดไหน ก็คงไม่ไปอ่ะนะครับ บรรยากาศก่อน เป็นบรรยากาศก่อนวันสถาปนานะครับ วันสถาปนาจริงก็วันที่ยี่สิบโน่นนะ ยี่สิบถึงสามสิบโน่นนะครับ แต่พ่อค้าแม่ขายก็ มาขายของกันก่อนนะครับ มีทั้งข้างนอกข้างในนะครับ ข้างนอกก็ริมโขงใครชอบบรรยากาศริมโขงก็นั่งไปกินริมโขงก็ได้นะครับ ริมฝั่งโขงเลยนะครับ เต็นท์ขนาดใหญ่หรือซุ้มขนาดใหญ่ยาวด้วยนะครับท่านผู้ชมยาวเลย ยาวเป็นกิโลนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูกัน ปีนี้เขาจัดใหญ่จริงๆนะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬมาใหม่ก็คงจัดใหญ่ นะ จัดยิ่งใหญ่เลย สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืนนะ โอ้ สนุกเที่ยวเลยครับ ตั้งแต่ เดือนมีนาเลยไปถึงเมษา ก็เข้าสงกรานต์โน่นแล้วนะครับ ปีนี้ <coughs> เดือนนี้ ก็เดือนเที่ยวนะครับ มีนาเดือน เมษาก็ เที่ยวอีกเดือนหนึ่งก่อนที่โรงเรียนจะปิดเปิดเทอมนะครับ เห็นบอกว่าทางรัฐบาลจะแจกเงิน ให้ คนตั้งแต่อายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ก็คง โอ้ ก็คงมาใช้ก่อน ช่วงมีนาเมษานี้ทันไหมล่ะนะครับ ถ้าแจกทันก็โอ้โอเคเลยนะครับ งาน ช่วงนี้งานเยอะนะครับท่านผู้ชมทั้งงานสงกรานต์เห็นว่าปีนี้จัดยาวนะในเชียงใหม่โอ้จัดยาวเลยวันสงกรานต์ปีนี้สิบห้าวันสิบห้าคืนว่าอย่างนี้นะทางเชียงใหม่เชียงรายนู่นนะครับ เอาบรรยากาศงาน ก่อนงาน วันสถาปนามาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ อัศจรรย์จริงๆครับ เต็นท์ยาวจริงๆเลยนะครับ เต็นท์ยาวเป็นกิโลครับท่านผู้ชมมาดูมาเชื่อหนุ่มบึงกาฬก็ลองมาดู มาเดินเล่นดูนะครับ แต่พอวันงานจริงๆก็ไม่รู้เขาจะจัดกันแบบนี้ไหมก็คอยดูนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงวันงานก็ พ่อค้าแม่ขายก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางนะครับ ก็คงจะ วันงานโน่นแหละนะครับ วันที่ยี่สิบหรือสิบแปด สิบเก้าก็คงจัดจัด เข้าล็อกเข้าที่นะครับสำหรับใครอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ เป็นรูปร่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ
ยังไงดีคะ อันนี้หวีละยี่สิบค่ะ อันนี้สี่สิบ สามสิบ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาทจ้ะ
เอาเอาอันนี้เราใส่ถุงให้หน่อย
จ้ะ
งานวันสถาปนา จังหวัดบึงกาฬ นะครับเริ่มแล้วนะบัดนี้เลยครับท่านผู้ชม มามามาพากันมาเที่ยวเลยนะครับเที่ยวได้แล้วนะครับ แต่ดนตรีจริงๆก็โน่นวันที่ยี่สิบไปถึงวันที่เท่าไหร่วันที่สามสิบดนตรีฟรีนะเอาว่าอย่างนี้นะฟรี ชิงช้ามาหมุนก็มีนะครับไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วล่ะ ของเด็กเล่นนะครับสวนสนุกอะไรประมาณนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ เรามาเที่ยวดูนะครับมาเที่ยวก่อนงานเลยนะครับ ก่อนงาน เรามาเที่ยวเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะมีช่วง เริ่ม พ่อค้าแม่ขายก็เขาก็คงจะมาขายของในช่วง ไม่ไม่ทั้งวันแหละนะน่าจะประมาณบ่ายโมงก็คงเริ่มเริ่มมาขายนะครับ คนก็แน่นแล้วนะครับท่านผู้ชม คนเริ่มแน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมคึกคักแล้วสำหรับงาน วันสถาปนาหรือวันงานกาชาดจังหวัดบึงกาฬนะครับถนนริมโขงถนนข้าวเม่าเรานี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับ